ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะน้องจะพามาดูรถตอนเดียวช่วงสั้นนะคะหรือที่เรียกชื่อเต็มๆว่า Short Wheelbase นะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้ววันนี้น้องพาทุกคนมาเที่ยวสถานที่โบราณสถานที่จังหวัดอยุธยานะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าติดตามน้องจะได้ไปหลายๆที่ได้ไปสถานที่หลายๆที่หลายๆจังหวัดนะคะวันนี้ก็พามาเที่ยวที่อยุธยากันยังไงฝากติดตามน้องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ดูว่าคลิปต่อไปน้องจะพาไปไหนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะน้องจะพามาดูรถตอนเดียวช่วงสั้นหรือที่เรียกชื่อเต็มๆว่า Short Wheelbase นะคะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งจะมีสีขาวสีเดียวแล้วเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะรถรุ่นนี้จะเป็นรถที่มีค่อนข้างน้อยแล้วเป็นสเปคที่รุ่นพิเศษเลยแล้วกันค่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าของตัวช่วงสั้นว่ามันมีความต่างจากตัวช่วงยาวก่อนก่อนหน้านี้ยังไงนะคะตัว C เนี้ยค่ะจากปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวชุดกันชนหน้าตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะสังเกตว่าตัวเนี้ยตัวนี้ทั้งชิ้นเลยจะเป็นสีขาวแล้วมาดูกันว่าตัวนี้มีลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะคะตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะพิเศษตรงนี้คือถ่ายรูปออกมาแล้วสวยจัดค่ะตัวนี้ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นแม็กสีขาวตัวนี้เขาจะเรียกว่า Evo Sport เนาะแล้วก็ยางจะเป็น Toyo อาร์ ที ตัวนี้นะคะสองหกห้า เจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ซึ่งไม่จำเป็นต้องยกแต่รถรู้สึกว่าสูงเลยนะคะจะแนะนำหน้ายางเจ็ดสิบนะคะถ้าเจ็ดสิบห้าเราต้องยกสองนิ้วถึงจะพ้นนะคะถึงจะไม่ติดตรงซุ้มล้อค่ะเดี๋ยวมาดูทางนี้กันด้านข้างนะคะให้ดูลายสติกเกอร์มุมกว้างนิดนึงนะคะอ่า ตัวนี้ลายสติกเกอร์ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นลาย Reary Art ของมิตซูนะคะซึ่งน่าจะยังไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่ลูกค้าขอพิเศษมาตรงนี้ด้วย Mitsubishi Motor จริงๆว่าในแบบมันนะคะมันจะไม่มีตัวนี้เนาะลูกค้าขอตรงนี้เพิ่มเติมมานะคะตอนนี้ก็จะให้เห็นว่าด้านข้างเนาะจะมองเห็นว่ามันมีอะไรที่แปลกตาไป ก็จะมีตัวกระจกมองข้างนะคะที่จะเป็นสีโครเมียมมือจับสีโครเมียมอันนี้มาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรถึงเป็นโครเมียมนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งอัปเกรดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวด้วยซึ่งจะเป็นกระจกสีโครเมียมซึ่งจะอยู่ในพวกรุ่น Triton รุ่นอะไรพวกนี้นะคะรุ่น top top เลยนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้แล้วก็มือจับก็จะเปลี่ยนเป็นรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันก็คือจะเป็น Triton ตัว top top นะคะตัวพวกสี่ประตูพวกอะไรไปเลยซึ่งมันจะใช้ควบคู่กันกับกุญแจ นี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นกุญแจ เค โอ เอส นะคะ ตัวนี้ถามว่าใช้งานยังไง เดี๋ยวน้องใช้งานให้ดูนะคะ ตัวนี้ถ้าเราจะกดจากตัวกุญแจก็สามารถกดได้ ตัวนี้เดี๋ยวจะล็อกให้ดูนะคะ ถ้ายังไม่ล็อกกุญแจหูช้างจะจะเปิดอยู่อย่างนี้เนาะ แต่ว่าถ้าล็อกปุ๊บ สังเกตว่าจะพับเข้าเลยนะคะ หรือใช้วิธีนี้คือกุญแจ เค โอ เอส จะสามารถใช้ปุ่มนี้ได้ก็ต่อเมื่อห่างจากรถไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตร ลองกดดูนะคะ เห็นไหมคะ อ่ากระจกก็จะกางออกแสดงว่าปลดล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในค่ะ เชิญด้านในเลยนะคะ ด้านในตัวนี้เห็นปุ่มสตาร์ทไหมคะ นี่ไง ปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็คือจะใช้ควบคู่กันกับกุญแจ เค โอ เอส นะคะ ซึ่งไม่ต้องไขและคันนี้ก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะอ่าไปที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยสี่ก้านที่ใช้กันกับรุ่นตัวท็อปนะคะ ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัว Athlete นะคะ เพราะมันมีตะเข็บสีส้มนะคะ เราเอาตัวท็อป Athlete มาใส่ให้เลย ก็จะมีจอจะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้ที่ลูกค้าเพิ่มเข้ามาก็คือจะมีหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นของตัวท็อปไปเลยนะคะ เป็นพวกสี่ประตูตัวท็อปก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ จะมีให้เห็นเลยเป็นรูปรถเห็นไหมคะ เป็นรูปรถสี่ประตูนะคะ อันนี้คือเราอัปเกรดได้จริงนะคะ ต่อให้รถเป็นสเปคไหน แต่ถ้าอยากได้สเปคที่ท็อปท็อปเราสามารถทำให้ได้ค่ะ แล้วมาดูกันที่เบาะนะคะ ซึ่งเบาะตัวนี้เราอัปเกรดให้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าของปาเจโร่ซึ่งจะเป็นไฟฟ้าทั้งสองตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นทั้งตัวผู้โดยสารตอนข้างกับตัวคนขับนะคะ ใช้ไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยเป็นของปาเจโร่นะคะ แล้วของเดิมก็จะอยู่ด้านหลังนี่เลยค่ะยังไงคลิปนี้เดี๋ยวน้องฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้รถมิตซูน้องขายทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิราจ แอททาร์ เอ็กแพนเดอร์ ปาเจโร่แต่รุ่นที่เราถนัดและลูกค้ามั่นใจได้ว่าเราทำให้ลูกค้าได้สวยกว่าใครๆนะคะ แนะนำเลยว่าเป็นตอนเดียว ไม่ว่าจะช่วงสั้นหรือช่วงยาวอ่ะน้องถนัดนะคะ ตัวนี้สามารถแต่งตามใจให้ลูกค้าได้จริงนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนสั่งมาเลย น้องจัดให้นะคะ ยังไงฝากด้วยว่าคลิปต่อๆไปน้องจะพาไปที่ไหน ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ